สวัสดีครับพี่น้อง FC ของ OK Farm OK Fin ที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ เรามาที่ฟาร์มนะครับ มารักษาวัวตาเจ็บนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นก็จะให้ความรู้พี่น้องก่อนนะครับว่า สาเหตุ เกิดจากอะไรสำหรับโรค วัวตาเจ็บหรือตาอักเสบนะครับ แม่วัวของเราตัวนี้นะครับ ในฟาร์มนะครับมีอาการน้ำตาไหลนะครับก็ มาเช็คดูว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรหลักๆก็มันมีหลายสาเหตุนะครับอย่างเช่น อาจจะมีพวกสารเคมีพวกสิ่งแปลกปลอมพวกฝุ่นผงเข้าตาหรือแม้แต่ขนตามันย้อนเข้าไปในตาเราก็ต้องมาตรวจดูก่อน นะครับบางตัวก็อาจจะเป็นพยาธินะครับ แต่ของเรานี่เราเช็คดูแล้วโดยเฉพาะหน้านี้เป็นหน้าฝนนะครับหน้าฝนโรคที่มากับ หน้าฝนที่เกี่ยวกับตาก็คือโรคตาอักเสบนะครับสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากแมลงนะครับพวกแมลงอาจจะเป็นแมลงมาตอมตา หรือไม่ก็ผีเสื้อกลางคืนนะครับซึ่งมันสามารถติดต่อกันได้เพราะว่าตอนนั้นก็มีตัวนั้นเป็นแล้วก็ตัวนี้มาเป็นต่อ นะครับเพราะว่ามันเป็นเชื้อโรคนะครับเชื้อแบคทีเรียนะครับ แมลงมันก็ไปจับตาตัวที่เป็นแล้วก็บินมาตอมตาอีกตัว ที่ยังไม่เป็นก็ติดต่อกันนะครับฉะนั้นวิธีการรักษา ทุกวันนี้นะครับก็ใช้ยาครับ เป็นขี้ผึ้ง ยาฆ่าเชื้อนะครับประเภทแบบป้ายตาเป็นยาปฏิชีวนะนะครับ ใช้แบบนี้ดีกว่านะครับบางหลายท่านก็อาจจะใช้วิธี แผนโบราณหรือภูมิปัญญาอาจจะเป่าด้วยน้ำเกลือ หรือหลายๆวิธีแต่ตัวนี้จะดีกว่าและก็เด็ดกว่านะครับตัวนี้ชื่อว่า ยาป้ายตาเทอราไมซินนะครับ ป้ายเช้าเย็นจนกว่าจะหายนะครับรักษาได้ดีชะงัดมาก นะครับถ้าเป็นตาอักเสบจากการติดเชื้อนะครับใช้ตัวนี้เลยนะครับ ยาป้ายตาเทอราไมซินหรือยี่ห้ออื่นก็ได้ที่เป็นยาป้ายตาถ้าหาไม่ได้ ใช้ของคนแทนได้ใช้แบบยาป้ายตาฆ่าเชื้อของคนนะครับไปร้านขายยาคนก็ได้แต่อันนี้เป็นสำหรับสัตว์โดยเฉพาะนะครับ ใช้ได้ง่ายมากสะดวกด้วย ป้ายเช้าเย็นนะครับเดี๋ยวจะดูวิธีการป้ายตาจะทำยังไงเดี๋ยวจะให้พี่น้องได้ชมนะครับ ดูลักษณะ วัวที่ตาอักเสบจะมีน้ำตานะครับ อันนี้มันแห้งเฉยๆนะครับเนี่ยเมื่อเช้านี่ไหล เต็มแก้มเลย มีอาการตาบวมมีน้ำตานะครับ ไม่สู้แสงนะครับจะมีเวลาโดนแสงก็จะหลีๆตาอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเจ็บที่ตานะครับ เราเช็คดูแล้วยังไม่เป็นฝ้านะครับไม่เป็นฝ้าอาจไม่ต้องฉีดยา ถ้าตัวไหนมีฝ้าขึ้นสีขาวแสดงว่ามันอักเสบรุนแรงแล้วอาจจะทั้ง ใช้ยาป้ายตาอาจจะทั้งใช้ยาแบบฉีดร่วมด้วย ยาฉีดก็ใช้กลุ่ม เตต้าไซคลีนนะครับพวกนี้จะช่วยได้ดีนะครับวิธีการนะครับ ตาข้างที่เป็น เปิดเปลือกตาด้านล่างนะครับ แล้วก็บีบยาเข้าไปนะครับ บีบยาเข้าไปเดี๋ยวยามันจะเข้าไปในตาวัวเองนะครับพอเราบีบเข้าไป เปลือกตาด้านล่างนะครับ บีบเข้าไปเลยไม่ต้องใช้มือนะครับบีบเข้าไปเลย เดี๋ยววัวมันลืมตาขึ้นลงเดี๋ยวมันก็จะไปทั่วตาเอง ทำอย่างนี้ เช้าเย็นจนกว่าจะหายนะครับของเราตัวนี้ไม่ต้องฉีดยาเพราะว่ามันยังไม่ติดเชื้อรุนแรงเพิ่งเป็นเมื่อเช้านี้นะครับ สาเหตุน่าจะเกิดจากติดเชื้อ จากแมลงนะครับช่วงนี้แมลงมันเยอะ นอกจากเราจะรักษาโดยการป้ายตาแล้วก็ กำจัดที่สาเหตุก็คือกำจัดที่แมลง พวกแมลงวันนะครับ ชอบมาตอมตานะครับ มันจะติดต่อกันได้ด้วยนะครับ ตอมตาตัวที่เป็นแล้วไปตอมตาตัวที่ไม่เป็นก็จะติดต่อนะครับ เรียบร้อยแล้วเราจะปล่อยแม่วัว ไป ส่วนตัวไหนถ้าเช็คดูแล้วมันเป็นพยาธินะครับพยาธิขึ้นตานี่ต้องรักษานะครับ อันตรายเหมือนกันนะครับพยาธิขึ้นตาอาจจะรักษาทั้งต้องให้แพทย์ผู้ชำนาญมาทำนะครับ ให้สัตวแพทย์หรือหมอที่ชำนาญมาทำอาจจะต้องคีบเอาพยาธิออกแล้วก็ให้ยาถ่ายพยาธิร่วมด้วยนะครับในการรักษา นะครับก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงช่วงนี้นะครับหน้าฝน โรคมันมาเยอะนะครับหลายโรคไม่ว่าจะเป็นไข้3วันหรือไข้ขาแข็ง แล้วก็โรค ตาเจ็บจากการติดเชื้อแบบติดต่ออย่างเงี้ยนะครับก็ให้เฝ้าสังเกต แล้วก็อย่าปล่อยเอาไว้ถ้าสังเกตเห็นวัวมีการเจ็บตาน้ำตาไหลตาบวม ขี้ตาอย่างเงี้ยครับรีบรักษาครับเนี่ยใช้ยาฆ่าเชื้อปฏิชีวนะเนี่ยครับ ป้ายตาเช้าเย็นจนกว่าจะหายหรือถ้ารักษาไปแล้วไม่ดีขึ้นต้องตามหมอนะครับอาจจะต้องใช้ยาฉีดร่วมด้วย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ